เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ชนแน่นอน แน่นอนแน่นอน
โอ้ป๊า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 ระวังระวังอุ้ยนิ่งเลยเขานิ่งเลยมอเตอร์ไซค์นิ่งเลย
นี่เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างมืดนะครับ
ครับ
แล้วแท็กซี่เนี่ย จากเลนซ้ายเนี่ยเบี่ยงไปขวาแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์มีประกายไฟเกิดขึ้นนั่นคือมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ หลังจากนั้นแท็กซี่ก็ขับหนีหายไปเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมานะครับบริเวณถนนวิภาวดีช่วงคลังสินค้าสนามบินดอนเมืองใกล้กับร้านเจ๊เล้งนะครับกล้องหน้ารถของคนที่เขาขับตามแท็กซี่สีเขียวเหลือง บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้อาการคนเจ็บโคม่าหนักแล้วก็เลือดคั่งในสมองตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ เราคุยเพิ่มเติมกับภรรยาของคนเจ็บชื่อว่าคุณน้ำทิพย์อายุ
วันนั้นพี่เขาขับรถอะไรไป
สามสิบเก้าปี บอกว่าตอนนี้สามีคือคุณณัฐพลแตงสาขา
มอไซค์ มันชนบนทางด่วนหรือว่าชนข้างล่าง
อาการยังโคม่าแล้วเดี๋ยวต้องผ่าตัดสมองเพราะว่ามีเลือดคั่ง
อ๋อข้างล่างใช่ไหมพี่ อืมเป็นเป็นรถอะไรชนมีกล้องวงจรปิดแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมครับ
กระดูกซี่โครงหัก ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดอยากจะให้คนขับแท็กซี่
แถวนั้นเรายังไม่ยังไม่ได้รับมาแต่ว่ามีพลเมืองดีเขามีกล้องหน้ารถให้
มาแสดงตัวแล้วก็มารับผิดชอบ แม่ของคนเจ็บเองก็เผยทั้งน้ำตาครับบอกว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวพอลูกเจ็บสาหัสแบบนี้เสียใจมากๆครับ
ก็คือก็คือเห็นเห็นเห็นว่าเป็นแท็กซี่ ชนด้านข้างแต่ แต่เราไม่เห็นป้ายทะเบียนเพราะมันเห็นเห็นว่าเป็นแท็กซี่
นะฮะ
ชนชนด้านข้างแต่
ครับ
แต่เราไม่เห็นป้ายทะเบียนเพราะมันมืดมาก
ที่เขาจะกลับบ้านเหรอหรือว่ายังไง
ก็คือไปทำงานเข้าเข้ากะกลางคืนแต่ให้เขาออกมารับผิดชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือออกมา
อืม
มารับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนั้น แล้วก็มารับผิดชอบ มาดูมันมามาดูเราบ้างไม่ใช่ว่าหนีไปแบบนี้มันมันไม่โอเค
ตอนนี้ภรรยาของคนเจ็บก็วอนนะครับขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยพลเมืองดีท่านใดที่ขับรถไปในช่วงเวลาดังกล่าวประมาณวันที่ สิบสาม มกราคม